สองเทคนิคในการดึงดูดเงินเข้ามาหาตัวคุณครับ วันนี้คุณจะได้ฟังในคลิปนี้แน่นอนครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาเธอร์จะมาพูดถึง สอง เทคนิคนี้ครับที่คุณสามารถนำไปใช้ได้และตัวอาเธอร์เองใช้มากับตัวเองครับ วิธีแรกก็คือว่าก่อนที่คุณจะนอนหลับหรือระหว่างที่คุณทำสมาธิให้คุณนึกภาพถึงจำนวนเงินมหาศาลครับทุกคนประมาณการไม่ได้มหาศาลอยู่ตรงหน้าคุณ หรือคุณอาจจะเห็นภาพเงินสักก้อนหนึ่งก็ได้ครับ หลักแสนบาทวางอยู่บริเวณมือของคุณครับ และคุณก็รู้สึกถึงว่าคุณได้รับมันมาแล้วครับ ไม่ว่าจากทิศทางไหนก็ตาม มันจะเป็นของคุณครับ นี่คือวิธีแรกที่สามารถที่ทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้ครับ ส่วนวิธีที่สองครับทุกคนนั่นคือการปล่อยวางในทางมาครับ คุณจงเป็นคนที่หยุดสงสัยในทางมาครับ หลายๆคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้เงินจำนวนที่เขาต้องการคือ เขายังสงสัยในทางมาหรือด้อยค่าในตัวเองว่า ฉันจะทำแบบนี้ได้เหรอ ฉันจะได้แบบนั้นจริงๆเหรอ จริงๆแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เพียงแต่ตัวคุณเองเป็นคนที่ขัดขวางทางมาของเงินต่างหากครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเห็นภาพคุณนึกภาพได้คุณรู้สึกได้เงินที่คุณต้องการ ที่เหลือคือปล่อยวาง และอย่าสงสัยในทางมาครับ ให้คุณนึกภาพแบบนี้อาจจะก่อนที่คุณนอนหลับ หรืออาจจะตอนที่คุณตื่นนอนนั่นคือเวลาที่ดีที่สุดครับทุกคน และถ้าทุกคนอยากเรียนรู้เรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดเงินมหาศาล หรือว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการให้เข้ามาสู่ตัวเรา อาเธอร์มีคอร์สที่ชื่อว่าพลังแห่งกฎแรงดึงดูดครับ ที่จะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นของกฎแรงดึงดูดว่าเริ่มต้นจากที่ไหนครั้งแรกของโลก จนสู่การนำไปใช้ในชีวิตของคุณจริง รวมไปถึงการนำสมาธิแบบโคเซซิว่าในการดึงดูดเงิน ดึงดูดสิ่งโชคดีเข้าสู่ตัวของคุณเองทำได้แบบไหนอย่างไรบ้าง ไปเจอกันในคอร์สที่ชื่อว่าพลังแห่งกฎแรงดึงดูดนะครับ ราคาเต็มคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษตอนนี้ครับสำหรับคุณที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ เราไปเจอกันได้ที่ราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทครับ แล้วไปเจอกันนะครับ แอดไปที่ ไอ ดี บ้านเขียวได้ ไอ ดี แอท AJAT ย่อมาจากอาจารย์อาเธอร์นั่นเองครับ แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ